สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมช่องพี่ฉ่า Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้มาพบกับผมพี่ฉ่า Channel นะครับผม วันนี้ครับ ได้กลับบ้านมาครับผม ก็เลยมาดูสวนแล้วก็ดูนาของพ่อครับ แล้วก็มาเก็บแตงไปกินครับ แม่บอกว่าแตงมีเยอะเลย แม่ปลูกไว้ตามคันนาครับผม ให้มาเก็บไปกิน ไปครับ ไปดูกันว่าจะมีแตงหรือเปล่า ไปเก็บกันเลยครับ
นี่ครับ แตงเยอะเลย สวยๆเลยครับ มันติดดินไปหน่อย นี่ครับผม แตง ฮะ ไม่รู้ นี่ครับ แตงสวยๆเลยครับนี่ พอดีแม่ปลูกไว้ตรงคันนาครับผม เยอะเลยครับ นี่ครับสวยๆเลย สวยๆเลยครับ กินดิบก็อร่อยครับ กินกับข้าวก็อร่อย หรือว่าจะทำเป็นกับข้าวครับ จะผัดใส่ไข่ก็อร่อยครับผม สวยๆเลย ดูลูกนี้ครับ ไม่ค่อยสวยเลยครับ ไม่สวยเลยลูกนี้ เอาไปด้วยครับ ไปทำกับข้าวครับผม ถึงมันจะไม่สวยนะครับ แต่ก็ทำกับข้าวอร่อยครับผม แม่ปลูกไว้เยอะเลยครับ ครับผม ปลูกไว้ตรงคันนาครับ กลับบ้านมาแม่บอกว่าไป โอ้ กลับบ้านที แม่บอกไม่มีอะไรให้ แม่ก็เลยบอกมาเก็บแตงกวาครับผม หา สวยๆเลยครับ ไม่ปิดจมูกล่ะ
กินขนมอยู่
กินขนมอยู่ โอ้ลูกนี้ใหญ่ๆเลยครับ ลูกนี้โอ้ใหญ่มากครับลูกนี้ ต้นไหนสมบูรณ์ต้นนั้นก็จะใหญ่หน่อยครับโอ้ใหญ่มากเลย ครับผม ลูกนี้ใหญ่ๆเลย ลูกนี้ใหญ่มากครับผมสวยๆเลยขาวจั๊วเลยครับ
ป้า
อะไรครับ
ป้าเลยหูตาสัตว์
หมูมดเยอะๆเร็วนี่เร็ว มดแดงเยอะๆนะเดี๋ยวกัดเท้านะ น้องเนไม่ต้องมาเดี๋ยวพ่อมาน้องเน เดี๋ยวพ่อเก็บแตงเสร็จพ่อก็มาแล้ว มดเยอะๆนะ มดเยอะๆน้องเนไม่ต้องมาเดี๋ยวพ่อเก็บแตงเสร็จพ่อก็มาแล้วไป หมดแล้ว
หัวเหรอ เฮ้ยมึงไหน ป้า แล้วเขาพูดต่อเลยลูกเขา
สวยๆเลยครับลูกนี้
เองเหรอ
สวยๆเลย
ป้า แล้วเขาพูดต่อแล้วเขาจะเขาขออีลูก
อ๋อเป็นนปลูกรอบประมาณอยู่รัวมา เอานปลูกรอบประมาณอยู่รัว สวยเลยครับลูกนี้
ป้าตัวคนนี้
รอก็น่ะปุ้ยก็ละ เราถอเป็นอยู่ปะย ก็พยายามก็ถอเป็นอยู่อ่ะ
กูตายแล้วถ้าไม่กูเนี่ยกูจะมันตัวค่ะ
อ๋อ
อ้ำปากอ่ะ
อ๋อ
ปากลูกปังละตัวถึงเจ้าละ
นี่ครับอยู่กับดินกินกับทรายครับผม
แต่รู้อย่างน้องเจ้าฮะผู้สีคนนี้เหรอ
เช็ดๆหน่อยแล้วก็กินได้เลยครับ ธรรมชาติธรรมชาติไร้สาร
กูเจ้าบอก
ดู
เจ้าบอกแต่หนูโอ้ยลูกป้อนหนู
ไป ได้เยอะเลยครับ เร็วๆน้องเนม ไป พอปลูกเอามันจะพอคือนะ